ลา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  โอ้ไปเลยครับผมไปแล้วครับไป ไป ไปแล้วจ้า โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยมันจับกูแดงมันจับกูแดง เฮ้ย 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 คน คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าอยู่ที่ไหนลำบากว้ายตัวเหี้ย วูดดี้เมื่อกี้วูดดี้ใช่ไหม เฮ้ยนูเข้ามาในเซ จะพาไปดูของดี ว้าวอันนี้ห้องเฮียเนี่ย เล็บเล็บ เล็บเล็บมาได้แล้วตายเลย โอ้โห โอ้โหมันตามมา ชวบ บอกเลยว่าไม่ใช่วันนี้ ชืบ เฮ้ยกูหลอกเฮ้ยจึกซอกซอกแซกไอ้สัตว์จืบนี่ สเต็ปสเต็ปเขาเรียกว่าสเต็ปนี่ไปแล้ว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 ไปไป เปิดเปิด ไม่รู้แหละไปแล้ว อู้ อู้ คืนนี้สูงไง รอด บอกเลยรอด รอดกูรอดกู ยังไม่รอดยังไม่รอดยังไม่รอดสักขวาขวาขวาทางตันทางตัน มันหาก็ไม่เจอ ลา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  ลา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  อืมอืมอืมว้า เข้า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 ไปเข้าไปเข้าไปจืบ นี่แหละทำหลวงนี่แหละทำหลวงกูรอดทำหลวงกูโอ้ พระเจ้าขอร้องโอ้พระเจ้ามันว้า ตุ๊ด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 ซ้ายหรือขวาหรือว่าหน้าข้างหลังนี้แน่นอนนี่ช่ออะไรวะเนี่ย ซ้ายขวา ห้องนี้ล่ะ ห้องอะไรวะ ว้า